สวัสดีครับ
ไปกินข้าว
แม่สวัสดีครับ
บอกหรือไปกินนู่น กินนู่นบอก
กินพูดแล้วแม่ไอ้มาฝากนะ
เอาอะไรไปสั่งเอาอะไร
<laughs> เนี่ย
เอาไปใช่นะก็ไปให้พระเนาะจะกินก็
อ๋อ เออแม่น
ข้าวก็เอาไปกิน
เอาแม่เอาไปน้ำบ่
เนี่ยพอไปด้วยแม่หนาวยันลูกกลับดึก แม่กลัว
<laughs> ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
กระดูกหมูแกงเพิ่งสุก
เดี๋ยวเอาไปพูดเนาะ
ขอบคุณแม่ครับเดี๋ยวไปพูดเนาะ
ติบข้าว
อืมไปให้พระเพิ่นโอเคโอเค
คำถูเจ้าไปกินหุ่น
แม่นอยู่
ลูกไปกินพูนก็เอาไปนู่นไปกี่คน
อืม ก็เนี่ย
แม่กลัวหนาว
เออแม่ไปทีมงานนี่แหละ
ถ้ากลับดึกแม่จะนึ่งข้าวเผื่อนะ
ครับแม่
ครับ
เมื่อคืนนี่นะไปอาติบข้าวเย็นมากิน ข้าวสี่ติบ
เมื่อคืนนี่เขาจี้เมื่อคืนนี่เขาจี้
ข้าวเย็น ข้าวเย็น ข้าวแม่นี่มันมีสี่ติบ
ฮะ ข้าวอะไร
กลับดึกไหม
เนี่ยมื้อนี้เตรียมพร้อมไหมมื้อนี้
ตั้งแต่เช้า
เตรียมพร้อมบ่ มื้อนี้ดีดบ่มื้อนี้
ไปพี่นกช่วยน้องเอาหม้อแกงขึ้นรถหน่อยด้วย
ช่วยไหม สวย แม่ไม่ไปนะไม่หนาว
ไป
กลับดึกไหม จะกลับ แม่จะได้นึ่งข้าวให้ จะได้ไม่ได้กินข้าวเย็น
โอ้วิวเนี่ยแม่
แม่หนาว
ซากุระไหม
โอ้สวย
ฮะยังไม่เสร็จเลยนะแม่เนี่ย
ซากุระ
ตามเรื่องเนี่ย
แม่ไม่ไปนะแม่กลัวหนาวถ้ากลับดึก
แม่วันที่ 9อย่าแม่ต้องมานะวันที่9อ่ะ เดี๋ยวซื้อเสื้อสวยๆให้เดี๋ยวเขาดูกัน
แม่ก็จะมาแม่ก็จะทำของกินมาให้วันที่ 9
อื ม
ทำอย่างอ่ะ
ว้าว
ทำอีกอย่างก็แม่จะทำด้วยฝีมือของแม่
เออดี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 เดี๋ยวหนูก็ทำด้วยฝีมือของหนูช่วยกันช่วยกันทำบุญ
ใช่ไหม
ไม่รู้ตาชาญไปบอกพระหรือยัง
กลับอีก
ไป
คุยความลับกันละ
เตรียมแล้ว
เตรียมแล้ว
ตะบวช
เพื่อนเอาขยะลงหรือยังตอนหลัง
เงียบขยำ อย่าคิดไป สาธุแม่ โอ้หมดนี่เอารถตู้แล้วไง <laughs> นั่งทำกัน
แม่นเอารถบ้านเหรอ
โอ้หมอมันไงเลย
อ้าวอาสาใช่ไหม
สาดเอาไว้ข้างในเพราะว่าย่านเปื้อน โอ้ไปปลูกหุ่งนี่โรงแรมหุ่ง เอามุมนี่เลย เดี๋ยวว่าหนาว ติดเป็นไงสีแดงไม่ได้ป่ะไอ้บอกแล้ว
เดี๋ยวให้เอ็นซีก่อน
เสื้อมันมาใส่เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อป่ะ เปลี่ยนเสื้อ
เออ
เอาคือเปลี่ยน เอาใส่มือหน้า เอาใส่วันที่6วันที่9เอามาก็เลยเอาใส่วันที่9ก็ได้ แต่พี่ต้องมาพี่ต้องมา เราเตรียมของขึ้นรถนะฮะ
อืม
เสร็จเรียบร้อยนะแม่มันก็ น่ารักมากๆเอานี้มาฝากนะฮะไปทำบุญด้วยนะครับ เพราะว่าแม่แกก็
ข้าวพ่อมือนี่
ย่านเมื่อค่ำแล้วก็เลยเตรียมไว้ให้เลย ไอ้เบี้ยยืมทัดแจ็คไอ้ด้วยนะแจ็คกีตาร์ไอ้เดี๋ยวเอาอะไร เดี๋ยวลืม
แม่ผมหุงข้าวมาให้ดิ
โอ้ เห็นเครื่องเพชร
เสื้อยัง
ไปหายสายเพิ่นก็เอามาคืนเด้อไปดูสิไปดูข้างหลังเพชร
เสื้อยัง
อันนี้
โอ้ย
หายใจแต่
เมื่อรูปเนี่ยว่าเพิ่นจะเอาไซล่าเนี่ย
นี่แหละ
รูปนี่ละ
อันนี้ละอันนี้ละ
โอ้ยเพิ่นก็มั่นใจรูปนี้อะเนาะ เรียกเลยว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ลูกงามเพิ่น
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เปลี่ยนใหม่ด่วน แล้วมื้อแล้วค่อยหาหมอติดป้าย แรงๆนี่ มาที่ด้านหน้าเมื่อเที่ยวบนนั่งหน้านี่เที่ยว มื้อเช้านี่เมื่อวานนี่เก่งวัยรุ่นเขาเฮ็ดนี่ให้เด้
อ๋อแกวัยรุ่นถอนหญ้าให้ช่วงเช้า
พอนี่ร้องไห้นี่ ตื่นมาแล้วนี่
ต้องเอาดินมา
โอ้ ถางหญ้าให้
อ๋อ
แปลนเลย ครับพอเที่ยงกำลังออก
ขนาดถางหญ้าข้างหน้าจนขุดแปลนนะ
แต่น้ำบ่ไหลไหม เปิดน้ำมันก่อนนะนี่ ต้องเช็คเบิ่งก่อนน้ำบ่ไหล น้ำบ่ไหลไหม ต้องถามแม่ว่าน้ำไหลบ่ บ่ไหลเลย
เห็นดาวเดินหนีแบบแปลนเป็นรุ่น
นี่ แกงหลุนทางไหนได้นี่ เมืองสวนผักมีบ่เนี่ยเตียว เดี๋ยวคนเดียวพามาดูสวนผักบ่าวเบียร์นะครับ นี่ นี่ผักบุ้งนี่กำลังขึ้นแล้วนี่กำลังแตกแล้ว
ไม่เอาฟางออกได้แล้วน่ะ ไปบังตรงนู้น
นั่งจักหน่อยก่อนอันนี้กวางตุ้งจะได้ขุดนานเพิ่มมัน
นั่นเลยเอาฟาง
หามุมขุดก่อน
มันต้องเกิดเร็ว
เดี๋ยวขุดนานนี่นี่นี่มุมนั้นมุมนี้ตรงนี้
นี่ตรงนี้
ขุดมุมนี้ จะได้เอาไปช้ำอันนี้กับกวางตุ้ง มันก็เกิดเร็วหน่อย เม็ดน้อยๆเองไหมไปจะเห็ดเป็นแบบ หลุมละเม็ดไหมแต่เขาต้องมาช้ำมาแล้วนี่ อันนี้ผักบุ้งนี่เห็นไหมนี่
ดอกทานตะวัน
ผักบุ้งกำลังออก แล้วมันแรกค่อยเอาออก ไม่เก็บออก
เย็นมากเลยเพื่อน
แห้งก่อน
หา
เดี๋ยวที่ขุดมังนี่เพิ่มนี่ ขุดนานยาวเลยนี่ ขุดนี่นานนี่ เอามาชำ อืม บ่เที่ยงกับกำลังออกพอดีวันที่9พอดีไปว่าเนาะ พอดีพอดีออกดอกงามพอดี อืม เที่ยงพอดี หนาวครับ ผักกำลังขึ้นอะอ้าย มาเฮ็ดเป็ดเป็นหม้องเช็กอินอ้ายมาเที่ยวถ่ายรูปนำเป็ดเห็นไหมหามุมยืน หามุมยืนแบบให้เขามายืนตรงนี้แล้วก็ถ่ายเขามา แล้วก็มีป้าย
กองฟางมาตั้ง
อืมแม่น
กองฟางมาตั้งแล้ว
อืม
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 ตั้งแล้วก็นั่ง
แน่ขาเลาะมาแล้ว บัวมักม่วน บัวมักม่วนบ่าวนกกกอก โอ้กุหลาบก็ลงแล้วเนี่ยกุหลาบ กุหลาบ <laughs> ไปแล้วบ่เฮา ไปแล้วบ่
ทำไมไม่เอาผ้าคลุม
ไปแล้วบ่ไป
ไปเลย
โอเค แม่บ่ได้ไปเนาะแม่
แม่ไม่ไปหนาว
อะไร ไปวันที่9ให้แม่เนาะ
อย่าให้หนูนาโกรธนะ
ครับนี่แม่
อย่าว่านะแม่หนาวนะ
แม่ฝากนี้ไปให้
หลานจะกลับไปเรียนก็จัดของให้หลาน
อ๋อ
หลานจะกลับ
โอเค
สกลนคร
อ๋อ
อย่าไปว่านะแม่หนาวนะ
<laughs> แม่ตลกอีหลีนะแม่ ทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนนะที่ให้การรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ